สิบ สุภาษิตลาวสุดเจ๋งที่ควรรู้
หนึ่ง ສຽງຂອງຄົນທຸກຍາກບໍ່ໄດ້ໄປໄກ
คำแปลเสียงของคนจนไม่ดังไปไกล มีความหมายลึกซึ้งที่พยายามแสดงถึงความไม่เท่าเทียมกันในประเทศ และในโลกหมายความว่าเฉพาะคนรวย และมั่งคั่งเท่านั้นที่มีสิทธิ์พูดในทุกเรื่อง และเสียงของคนจนมักจะถูกเมินเฉย
สอง ເຖິງແມ່ນວ່າຜູ້ທີ່ຍ່າງຕາມຫຼັງຊ້າງອາດຈະມີຄວາມປອດໄພຫຼາຍ ແຕ່ລາວອາດຈະຖືກຂີ້ຕົມເປື້ອນ
คำแปล แม้ว่าผู้ที่เดินตามหลังช้างจะรู้สึกปลอดภัยมาก แต่เขาก็มีโอกาสที่จะถูกมูลช้างกระเซ็นใส่ เป็นสุภาษิตอีกคำหนึ่งที่มีความหมายมาก ซึ่งพูดถึงการก้าวออกจากเขตปลอดภัยของคุณพยายามแสดงให้เห็นว่าอุปสรรคจะเข้ามาในชีวิตของคุณเสมอดังนั้น การไม่เสี่ยงเลยไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเสมอไป
สาม ເມື່ອນ້ຳຂຶ້ນ ປາກິນມົດ ເມື່ອນ້ຳຕົກ ມົດຈະກິນປາ
คำแปล เมื่อน้ำขึ้นปลาก็กินมด เมื่อน้ำตกมดก็กินปลา สุภาษิตนี้กล่าวว่าชีวิตมอบโอกาสให้กับทุกคน และเพื่อคว้าโอกาสนั้น และใช้ชีวิตของคุณคุณต้องรอคอยอย่างอดทน จนกว่าจะถึงคราวของคุณและเจริญรุ่งเรืองเพื่อมัน
สี่ ໝໍ້ເປົ່າເຮັດໃຫ້ສຽງດັງທີ່ສຸດ
คำแปล หม้อเปล่าส่งเสียงดังที่สุด คุณเคยได้ยินปู่ย่าตายายของคุณพูดไหมว่าคนฉลาดมีค่าเท่ากับการกระทำไม่ใช่คำพูดเช่นเดียวกับคำพูดที่ว่าคนพูดมาก หรือเสียงดังเกินไปเป็นสุภาษิตลาวมาตรฐานคำหนึ่งที่กล่าวว่าคนที่เสียงดังเกินไป หรือพูดมากเกินไปไม่แสดงอาการของความเป็นผู้นำและสติปัญญาดังนั้นคนที่เสียงดังที่สุดก็คือคนที่เสียงดังที่สุด
ห้า ເມື່ອຄວາຍຕໍ່ສູ້ ແມ່ນຫຍ້າທີ່ທົນທຸກ
คำแปล เมื่อควายสู้กันหญ้าต่างหากที่เสียหาย สุภาษิตที่น่าสนใจอีกคำหนึ่งคือ ถ้าควายสู้กันก็เท่ากับหญ้าตาย ได้ทิ้งข้อคิดทางการเมืองไว้ว่า เมื่อคนมีอำนาจสู้กันมีแต่จะทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าเท่านั้นคล้ายกับคำพูดที่ว่าเมื่อช้างสองตัวสู้กันหญ้าจะถูกทำลายเท่านั้น
หก ຟັງດ້ວຍຫູດຽວ ຈະສົງໄສກັບຄົນອື່ນ
คำแปลฟังด้วยหูข้างเดียวสงสัยด้วยหูอีกข้าง หมายความว่าคุณควรฟังสิ่งที่คนอื่นพูดเสมอ แต่ไม่ควรเชื่อพวกเขาอย่างไม่สงสัยพูดง่ายๆ คืออย่าเชื่อสิ่งที่คนอื่นพูดอย่างงมงาย
เจ็ด ທ່ານສາມາດງໍກິ່ງງາອ່ອນໄດ້ ແຕ່ມັນຍາກທີ່ຈະງໍຕົ້ນໄມ້ເກົ່າ
คำแปล คุณสามารถงอกิ่งอ่อนได้แต่การงอต้นไม้เก่านั้นทำได้ยาก ความหมายที่น่าตื่นเต้นซ่อนอยู่ในคำพูด เขาบอกว่าการจัดการและอิทธิพลคนรุ่นเยาว์นั้นง่ายกว่าคนรุ่นเก่า ซึ่งมีประสบการณ์มากพอแล้ว
แปด ຄົນໜຶ່ງຕ້ອງຂ້າມນ້ຳຂຶ້ນ ສູງຂຶ້ນ ເພື່ອລົງມາຢ່າງຖືກຕ້ອງ
คำแปล ต้องข้ามต้นน้ำขึ้นไปให้สูง เพื่อจะล่องตามน้ำได้อย่างเหมาะสม สุภาษิตคนจนต้องเดินบนเส้นทางแห่งชีวิตกล่าวว่าบางครั้งเราต้องทำงานหนักกว่าที่คาดหวังไว้เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เราใฝ่ฝันเสมอมาเป็นคำแนะนำที่ดีเสมอ โดยเฉพาะสำหรับคนรุ่นใหม่
เก้า ປາທີ່ເນົ່າເປື່ອຍໂຕດຽວເຮັດໃຫ້ກະຕ່າເປື່ອຍບໍ່ດີ
คำแปลปลาเน่าตัวเดียวทำให้ตะกร้าใบใหญ่กลายเป็นปลาเน่าได้ เป็นสุภาษิตสำคัญอีกคำหนึ่งที่กล่าวว่าแม้แต่ความผิดพลาดของคนคนเดียวในกลุ่มก็สามารถทำลายและส่งผลกระทบต่อผลงานของทีมทั้งหมดได้ในทำนองเดียวกันในวง เพื่อนความลำเอียงของคนคนหนึ่งสามารถสร้างความเกลียดชังในกลุ่มได้ ดังนั้นจึงเป็นการบ่งบอกถึงคุณค่าของการทำงานเป็นทีม และความรับผิดชอบส่วนบุคคล
Dix.
คำแปล กระเป๋าสตางค์เต็มใบไม่เคยขาดเพื่อน คำพูดที่เป็นสัญลักษณ์และเข้าถึงได้มากที่สุดคำหนึ่งของยุคนี้ คือพยอนโกนเทมที่บอกโฮนีแคดมิวซึ่งกล่าวว่าผู้คนมักจะเป็นเพื่อนกับผู้อื่นเพราะเงินของพวกเขา ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าพวกเขาจริงใจ หรือเห็นแก่ตัวแม้ว่าคุณจะมีเงินและความมั่งคั่งก็ตาม